คนเขาจะได้แห่บ่ได้แห่ซ้ำ
ผ่า
เพื่อนสาวกินข้าวกับหยังเอ้ย
พระเด็ก
ป้าของกินนางค่ะนะ
ไม่ของหมักหุ่งกับพีชอีกกินอันนี้
บอก มาหุงกับพีช
เอ็งเพชร
บ่ <laughs>
สี่
สาวสบายดี เขาว่าสิมาแห่เขาบ่ได้แห่ซ้ำ
นี่ยังไงนี่
แห่พระป่านั่น มื่นบ่
ต้องกับสิเมื่อเห็นยัง
แมลงมีบ่ลำเมย
น้ำพอลูก
เพื่อนสาวพี่น้องทางไทยทุกคนป้านางจีตอนประเดกนะ
ผักเด้อนัวเห็นไหม
นัวก็ <laughs>
มันสีกมาแตกเอิ้นผู้บ่าวมา
เลิศเลยค่ะ
เอิ้นมาผู้บ่าวเบิ่งพูดมาจีบมาแดกเด้อมาแรกมาพังมาลา
ฉันเองว่าเองที่บ้าอยู่
มาเห็นโตจนมาอ้วนนะโหย
นางน่ะอ้วนกว่าเก่าอยู่ภายได้เฮ้ย
เออตั้งหันโต
บ่ โดย ฮักเห็นหน้าเห็นหนวดกัน
บ่เห็นกันแต่พอไปยากมายากนะโหย
โรงครัวเพิ่น โรงครัวทุกคนมาเพิ่นโรงครัว มากินข้าวกินน้ำน้ำเพิ่น แซวๆอยู่
ไปกินน้ำมะพร้าวไปเฮ้ย
ทัก ใช้น้ำมะพร้าวนะ
นี่ก็ไปผ่า
อ๋อ
กินรถไปแล้ว
เนี่ย
ไปกินเบียร์
ใคร
เพื่อนปลาไหลไปแล้ว
มึงนั่งขอซองเพิ่นเดียวก่อน ซองนี่ก่อน ทุกคนนี่กับข้าวกับน้ำ <laughs> กับข้าวกับน้ำ บ่ไปดอก ทาอยู่นี่แหละ เอาคือว่าเจ้าอยู่พูน
ไป
<laughs> นั่งจากมือ
ที่ขึ้นไปปุ่นบ่อนบ่โลกเบียร์เอาไป
แล้วไปน้ำลัง
ไปบอกให้นี่พี่คอนน่ะ
ผู้หน้าคูณเบียร์เท่านั้นเครือกล้วยก็หลายๆเบียร์ก็หลายๆ บ่ได้เมื่อง่ายดอกไปพูนนั่นน่ะ
ไปเอาเครื่องกล้วย
บ่ได้ย่างน้ำลังเด้อ
ไปนอนหาสลาอยู่
มาเบิ่งพี่น้องทางไทยทุกคนเพิ่นนี่อยู่เฮ็ดกินเฮ็ดโรงทาน ก็แม่นโรงทานโรงครัวก็แม่น นาตาลีว่าสิมาเบิ่งอันเจ้าแห่กฐินผัดยังบ่ได้แห่เป็นมื้ออื่นทุกคนฟังผิด เฮาก็สิได้เมื่อทุกคนจะหน่อยค่ำๆพุ่นแหละ เพราะว่ามาหลายคนหมู่ยังบ่ได้พาเมื่อเนาะ ทางในก็เป็นครัวเพิ่น เป็นพี่น้องกันนี่ทุกคนถือไปกันเองอยากเฮ็ดก็หากินเลย
มันยังบ่ได้
ไปเบิ่งเพื่อนสาวกินข้าวก่อน แกงหน่อไม้ ป๊าด แกงหยังก็
หัวข้าว
แกงหัวพร้าว
โอ้พอดีกินเลยเนาะ เรียกว่ามันแก่
จ้าจ้า
แม่ไปเฮ้ย
แล้วก็ชมดุนอย่างนั้นนี่
ให้จะขับไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนสาวไปหาเพื่อนสาว
ไป หาเพื่อนสาวกับไปโลก ไปตามหู
นี่
ตามหูบ่เนี่ย
เอออาร์ตไม่อยู่นะ
เพื่อนสาว
เฮ้อ
เวียนนาตะเฮงแล้ว
ตั้งตัวไล่สูตรไป
มือแรกแม่ผู้บ่าวสิมา
โอ้ย ห่วยคนละคนงามนะเฮ้ย
เขาไล่ให้ผู้บ่าวเบิ่ง
เฮ้ยผมว่าไปเงินคูณมาเฮ้ย
เออเดี๋ยวก็ไล่ให้ผู้บ่าวเพิ่นคูณเห็นได้นี่นั่น
มาหลายอยู่บ่
เห็นสาวกินไปแดกแล้วไป
มาสองลำเฮือ เขาว่าเสียมาพ่อนั่นนั่นนั่นแห่กฐินเขาบ่แห่ซ้ำ
ก็แห่มืออื่น
บ่แห่มื้ออื่น
แห่มืออื่น
โมโห
บ้านใหม่แห่สองมือเนาะ
เอาโมโหมันจะให้
บ้านใหม่น่ะจะแห่สองมือ
มา
กินรถจะไม่จะกิน เมื่อวานไปจูดโต๊ะตรงนี้กับพากันกิน คนตั้งไรหน่วย
เออเฮ้ยเต้าคู่อ้วนกว่าเก่าจังนี้ยังงามกว่าเก่าเนาะเฮ้ยเนาะ
ไพ่ขึ้นเท่านะ
หางงามกว่าเก่า
งามครับบอก
เออ
เก่าอะ
หาผู้บ่าวให้ด้วย
บ่าวป้าเจงนะบอก
เออ
ถ้าก็คือโอ้ลายอยู่ยังมันแรงครับ
นั่นแล้ว
แต่อย่าเมื่อเรื่องมื้อแรงนั่น
<laughs>
ถ้าคุยผู้บ่าวหมอลำซะก่อน
บ้านเพิ่นมีงาน
มาคุ้งบ้านเพื่อน
บ้านเพิ่นมีงาน
กินมาเฮ้ยบอกเขา
กินกิน
นี่แต่ไล่ให้ผู้ว่าเบิ่งอยู่หันแล้ว
เพื่อนสาว เพื่อนสาวพี่น้องทางไทยทุกคนนำมาเยี่ยมมายามกัน โดนๆมาหากันเถอะหนึ่ง
ถ่ายแล้วบ่เว้
สิเมื่อจักโมง
ไม่เพิ่นบ่ได้บริการเอาไหน
เขายังกลางไปปลูก
<laughs> เอาย่านทางโป่ง <laughs> ผู้ขึ้น
บอกกินเหล้ากับเบียร์นะคอยบอก
ย่านพวกแรกคำเติบพวกแรก
เขาอีนี้อีค้อนอยู่คุณ
เอิ้นอยู่พูน อยู่เฮือนหลังใหญ่ๆเฮือนพลังอะเด้
กระย่าแล้วค่ะมา
เออ หมู่เมื่อกับเมื่อหมู่เมื่อกับบ่เมื่อ ทีนี้รางวัลที่หนึ่งมาเลยเฮ้ย เบิ่งซื่อๆได้อยู่บ่
ได้
มีอยู่บ่856หากเบิ่งซื่อๆได้
บ่มี
บ่มีเนาะมีแต่68
มีแต่658
658กลับกัน เออค่อยเว้าเกือบถูกเนาะ658ทุกคน นาตาลีว่าถามหา6อันถามหา658นี่มันออก อันนี้มันอันกลับกันแน่นอน658เนี่ย658 658แม่เราคนว่า658บ่
เออ
อ้าย ใครบ่ได้ถือเงินมา เอาไม่น่า658นี่ นาตาลีถามเห็นพอดีเลยท่านเลย658
อืมพอดีได้หั่น
เขาจะมาถามถือใช่บ่
เออ
เฮ้ยหมอ พาเพื่อนสาวก็เด้อ เพื่อนสาวเฮ้ยหมอ
จานเล่ตัวนี้บ่เป็นตะกิน
ซื้อไปเลขนั้น
เดือนกิน
บ่ซื้อตี
กิน
เพิ่นบ่ซื้อ
ดิบเลยได้นะตัวนี้นะเดือนกิน มันเป็นโรค
ก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้า
ฮะยังบ่
มีคุกไก่ขีด
โอ้หอมหอม
ลงทานนะตัวนี้นะ
ลงทานแรง
จ้าจ้า ที่คอยมาบ่ทันจะได้เมื่อก่อน
เมื่อ
อืม ฮะ
เมื่อบ่
เมื่อแล้วมัน บ้านเบิ่นคูนนี่เลย
โอ้ย ไกล
<laughs>
ก็เต้นหมอลำบ่
พระเจ้าไว้ทาโลงท่านจากเมื่อทุกคน
พอดีแดดอ้อย
ลงท่านจากเมื่อติ
ลงทานเนี่ย ลงไม่ลงมา
เนาะ ถ้าพังเบิ่งหมู่ก่อน แม่งควม มีบ้านเอามาก่อนเนาะบ้านเอานี่เคี้ยวมาก่อน โอ้
เงินจะไล่ไป
เมื่อ เอา คือกินแห้งเขาก่อน
เอาคือเกียรหลายของแต่หัวหน้าแท้
ที่ย่างเลาะเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นก่อนทุกคน
ตกลงว่าผู้ใดเป็นหัวหน้ากันแน่
นี่ได้วงหมอลำนะทุกคนมื้ออื่นมื้อแลงหมอลำนะมื้อ
เอาบางอยู่นี่เจ้าเป็นศิลปินเปิดดิ
เอาก่อนเป็นศิลปินเปิดดิ
แลง
เออ
ผู้ใดเป็นหัวหน้าตัวจริง
เอาตุ๊กติ๊กน้อยเด้
ตุ๊กติ๊กน้อยเอาเจ้าออกมาดิเจ้าไม่ได้ออกมาบ้องข่อยดิ
เจ้า เอาบ้านแล้วเนาะข่อยออกมาเบิ่งเซิงก่อนหัวหน้าซื่อๆ
ย่างเลาะเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นก่อนทุกคนมันจะเกี่ยวลงท่าด่าน
เออสิออกมาเปิดตัวหัวหน้าเนี่ย
เอา ไม่ได้เกี่ยวกับข่อยไม่ได้มาออกมาดูแลแม่พัสลีพ่อแม่
บ่ได้เกี่ยวกันแล้ว
หัวหน้าพวกเจ้าเป็นผู้ใด
เอาเจ้าว่ามันสิว่าบัดนี้เจ้าลองเพลงอย่างออก
เปลี่ยนความตั้งใจของน้อง
เอาหัวหน้าสิออกได้จากน้อยอยู่ สังเกตมั้ง
หมู่บ้านเพิ่นก็ งามทุกคน
เอาหัวหน้าสิออกได้จากน้อยอยู่ สังเกตว่ามีหมองไหนก็ว่าไปพัสลีบ่ได้บ่มีจักหมองนี่เห็นบ่
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมันบ่คือทางเฮา เพิ่นมี
ไปไฟไปอย่างนี้บ่มี
บ้านเลขที่คักแน่เนาะทางเฮาเพิ่น
เอาไปหน่อยก็ว่าเป็นไป
ทางเฮาก็มีบ้านเลขที่คือกันแต่บ่ได้เฮ็ดป้ายจังซี่ทุกคน
เอ้ยเขาปลดออกตั้งแต่สิ้นแดนตั้งต้นเดือนพุ่นไป
นี่เพิ่นมีป้ายห้อยจังซี่เด้
คือเหตุทักแท้อย่ามาไปรักซักไปต้องติ๊กหน่อยขอให้ร่างดาบเด้อ
เฮาบัดมีเพิ่นไปติดที่ เสาเรือน
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยเขาไม่อยากเห็นแต่น้องเปล่าเปิดตัวมันออกมาเนี่ย
ทางเฮานะ
เปิดตัว
คนนี้คนไม่มาสลีเนี่ย
บ้านเพิ่นงามนะทุกคน
เสียใจเสียใจ
เนี่ย
ขนตุกติ๊กเลย
วันนี้มีโอกาสได้มาเลาะพี่น้อง
อันนี้กูสั่งมันก็ด่ากูแต่
ทางไทยทุกคน
เอาแต่ของเก่าเงินเขาสั่งแล้วก็
โดนๆได้มาเทื่อหนึ่งก็อิ่มน้ำสำราญทุกคนกินข้าวกินน้ำเว้านัวหัวม่วน
ถามมันพร้อมบ่ลงหนี
ไปได้ยิน
เซลๆทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันว่าทักทายถามกันเบิดทุกหม่องทุกบ่อนกินข้าวกินน้ำก็กิน กิน เต็มซบเต็มปากกินอิ่มกินนัวทุกคน อยากกินหยังก็กินอยากกินมะพร้าวก็กินอยากกินข้าวต้มขนมก็ได้กิน ซ้ำสิกินได้อยู่ได้กินทุกคน ละแวเฮือนละแม่ใหญ่ เฮาก็สิโค้งท่าด่านเลย ฮะ เฮาสิโง่ลงพุทธาด่านเลย เออลาดนี้ก็ได้บ่ บ่ให้ลาให้สิไปพูดแล้วสิถ่ายคลิปไปเลย จ้า เพิ่น เฮาเคยเห็นเพิ่นทุกคนเพิ่นก็ทักทายสบายดีเฮา ป้าถนนหนทางเพิ่นทุกคนเลิศเลย เฮาสิปิดคลิปอันชาวบ้านเวิน เบิ่งบรรยากาศทุกคนอยู่บ้านเพิ่น บ้านนาสีดาก็ตรงกับข้ามกับบ้านนาตาลีทุกคน ใช้สวยกันหั้นนะก็บ่ตรงปานใดหั้นนะ ใช้สวยกันเล็กน้อย เฮาสิบ่หลงทางหมดทุกคนมันในใช้ทางลงท่าด่าน มีกลุ่มหนึ่งน่ะไปกินเบียร์อยู่เรือนหลังนึงเรือนหลังนั้น เพิ่นมีพี่มีหมู่ เฮาน่ะบ่ไปเฮาบ่อยากกินเบียร์เฮาก็สิไปนั่งทานกินลมชมวิวอยู่แคมป์คลองทุกคน ผู้น่ะผู้นั่งอยู่ผู้เรือนหลังใหญ่ๆผู้ อันนี้กองทุนเพิ่น เขาจะไปนั่งโหลดคลิปอยู่เข้มคลองเขามีสัญญาณลาวทุกคน โอ้ยว่าจะได้เฮพาป้าพาเป็นมืออื่นเพราะว่า ก็มีพี่น้องทางไทยนั่น เพิ่นก็ มาคอมเมนต์อิหยังมาขอเป็นเพื่อน <laughs> สิเมื่อละบ่ จ้า พี่น้องทางไทยเพิ่นก็ หลั่งไหลมาคอมเมนต์มาขอเป็นเพื่อนทาง YouTube ทุกคน ทักทายสบายดีกันเลยละลืมเคยกันทุกคน ถามกันเลย เพิ่นสมอแล้วว่าอยู่วัดเพิ่นว่า จะพี่ลิขสิทธิ์แล้วนะโฮ้ย พิษละเพลงนี่ ทีนี้ทุกคนท่าด่าน ท่าที่ละหมักบ้านเฮือนหลังทุกคนวิวคัก วิวคักๆแล้ว อยู่กับ บรรยากาศแคมน้ำทุกคนคักขนาดเลย เมื่ออะไรบ่ชวนนั่นอ้าวบ่ท่านาง เขาเจ้าเมื่อละบ่ เมื่อปะนางเลยติ เพิ่นน่ะเฮือไปปางทุกคนผู้บ่ทันซ้ำ อะไรทุกคนพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆที่เบิ่งที่ชมที่ติดตามนาตาลีวันนี้พามาเลาะมาเลาะมาเบิ่งมาชมพี่น้องทางไทยทุกคนโดนมาเทื่อหนึ่ง ขอบคุณคุณหลายๆเด้อที่เบิ่งที่ชมนาตาลีแต่ต้นจนจบ ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา ที่ว่าดูย้อนหลัง ขอบคุณหลายๆทุกคน วันนี้ก็ลงคลิปช้าจังหน่อยลงๆลืมๆ ตัดต่อแล้วผันยังบ่ได้ลงทุกคนลืม สบายดีพ้อกันใหม่ กำลังสิขวมเฮือทุกคนน้ำพองพอง ปี๊บน้ำมันจะบัดพองแท้นี่นะ
แค่สุกออกอะไรครับ
เอาไม่พายทางดากนาง
ข้าว
มือเฮือนี่หนีบมือ
มารวยลงมาผ่าจักหน่อยก่อน แอมเด้แอมมึงอ่านบ่รู้บ่ได้มา
เข้ามาลงทานพวกนี้นะ
มาลงทาน
ดึงแกมาได้ปึกเผาน้ำหนักหัวเลย
เยือน หมดเข้าก็แล้วนะยังก็ติดเมียเข้าตายแต่ที่เมียกัน
อืม
พวกเรากินจะได้ก็อยู่กับกระลอกมาตาย
นี่เราก็จะยันลงเรือจักหน่อยนี่ ชวนมาแล้วผัดว่าวไปทางใหม่
นั่นแล้วทุกวันเองมาแล้วบอกว่านะ อยากจะตก
กูเห็ดนี่ว่าจะห้วย
ร้องเพลงเอาเงินเลยโอ้ยเพลงมาตาย ไปเมื่อตายมาเขารู้.